สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ Tangmo WOW ก็จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับโป๊ยเซียนนะคะ ต้นไม้มงคลสองสายพันธุ์ที่ปลูกแล้วมีความน่ารักทั้งคู่ อย่างแรกดอกสีเหลืองนะคะ ก็คือชื่อปักธงชัยค่ะ สีขาวก็ขาวมหามงคล สองสายพันธุ์นี้มีลักษณะเด่นแตกต่างกันนะคะ อย่างสีขาวนี่ ขาวมหามงคลนี่เขาก็ชื่อดีจริงๆค่ะ เพราะว่าขาวขาว ส่วนปักธงชัยนี่ก็นอกจากดอกอมเหลืองแล้วนะคะ ก็ยังมีเสน่ห์ช่วงกลีบใบของเขานั้นกลีบดอกของเขานั่นเองนะคะ มีลายลายเส้นชัดเจนมากๆ มีความน่ารักและลักษณะเด่น อีกเรื่องก็คือดอกใหญ่ค่ะ ใบของปักธงชัยนะคะ ก็เป็นใบเรียวแหลมยาวนะคะ มีลักษณะใบเรียว ก็เป็นโป๊ยเซียนที่มีความน่ารัก ส่วนขาวมหามงคลนี่ ไม่ต้องบอกค่ะ ก็คือดอกของเขานะคะ ขาวมากๆค่ะ ความขาวสะอาดนี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ แล้วก็ดอกของเขาดกเป็นก้อน มีความน่ารัก กลีบค่อนข้างหนาค่ะ โป๊ยเซียนก็เป็นไม้มงคลนะคะ ที่ปัจจุบันคนก็นิยมปลูก แล้วก็ที่สำคัญมีดอกออกตลอดทั้งปีค่ะ อยู่ที่วิธีการดูแลรักษา ส่วนเราจะให้ดอกสมบูรณ์นะคะ เราก็เน้นเรื่องดินเป็นสำคัญนะคะ โป๊ยเซียน แล้วก็แสงแดดค่ะ แสงแดดก็มีความจำเป็นนะคะ ช่วงหน้าฝนเราก็ระวังนิดนึง ดินที่ใช้เราก็จะใช้ดินใบก้ามปูหมัก ถ้าใบก้ามปูเราน้อยเราก็ผสมด้วย อันนี้ใบแก่นะคะ เราก็เด็ดออก ใบแก่เด็ดออกเป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือไม่เป็นที่สะสมของเชื้อโรคนะคะ เพราะว่าใบบางทีเหี่ยวเหี่ยวนะคะ มีการสะสมของเชื้อราได้เราก็เด็ดออกนี่นะคะ ขาวมหามงคลปักธงชัยค่ะ ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับโป๊ยเซียน ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับฟังรับชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ